สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุผู้สุคนทั่วโลกทั่วประเทศจ้า ตื่นแต่เช้าพี่น้องมาเด้อไปตลาดกัน ไปตลาด <laughs> บรรยากาศมืดมืด ดวงจันทร์ก็ไม่มี ไปตลาดนะจ้านี่ตลาดอยู่ใกล้ๆนี่จ้านี่เห็นไหมจ้าเห็นไฟไหมนี่ <laughs> รถตลาดรถตลาด จ้าดูรถตลาด มีกุ้งก็สดนะเนี่ย ไข่มดแดงก็มี ของเพียบเลย ยายขอตะกร้าหน่อยจ้ะ จะใส่ของ รถตลาดจ้ะพี่น้องนี่มาซื้อของรถตลาดกันครั้ง วันก่อนทำคลิปไม่ได้ลง <laughs> อ๋อไม่ถูก เอากุ้งไหมจ้า เอาไปทำผัดไทยให้เด็กน้อย กุ้งสดดิ ผัดไทยกุ้งสด มีหลายอย่างนะจ๊ะ มีปลา มีอะไรสดๆทั้งนั้นเลย ไข่มดแดงก็มีเนาะ ไข่มดแดงถุงเท่าใดนี่ยาย
50 บาท
เหรอขอเบิ่งหน้าตาเนี่ย โอ้ถุงละ50 บาทพี่น้อง ข่อยกินบ่ได้เด้ไข่มดแดงข่อยแพ้มัน กินแล้วแพ้มันอะ ขึ้นเขียนอาเกียนเวียนหัวทันทีเลย เอาผู้เลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10กุ้งไปเฮ็ดผัดไทย ผัดไทยกุ้งสด นี่ยาย เดี๋ยวได้หาเบิ่งของเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งของนำกัน แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรเนาะ ของสดๆนะบางทีของสดกว่าในห้างอีกนะเนี่ย ไปแมคโครยังได้ของไม่ค่อยดีเลยบางที มีทุกอย่างเลยจ้าทุกคนมาได้จ่ายตลาดจ่ายตลาดจ้ะ เท่าใดยายกุ้ง
66 บาท
โอเค จะไปเฮ็ดผัดไทย <laughs> มะละกอผักมีทุกอย่างเลย สตอ สตออันนี้แพ็คเท่าใดเนี่ยยาย
25 บาท
25เอานะพี่น้องสตอ25 บาท รถตลาดอยู่ข้างบ้านโอ้เป็นตาเอาไปกินกับหลนปลาดีท่านี่หลนปลาทูเนาะ ขิงโอ้มีทุกอย่างเลย พริกไทยนี่อะไรจ้ะ
15 บาท
เอาพริกไทยอันหนึ่ง
ต่อ
บอจ้ะ ซื้อกับข้าวด้วยจ้าทุกคนหลายโพดมีทุกอย่าง เอาสองอันจ้ะ
แค่จะซื้อ สองอันนะ
เด้อพี่น้อง ซื้อขนมจีนกินกับน้ำยา ทำน้ำยาป่าไว้ อันนี้น้องไม่สมพ่อยาย
นี่จ้ะ
มันมืดนะจ๊ะ6 โมงเช้าบรรยากาศมืดๆมาซื้อของจ้ะทุกคน <laughs> มาหดต้นไม้อยู่เห็นรถมากันเลยแบบมา มีทุกอย่างสดๆน่ากินจ้ะทุกคน มีทุกอย่าง ผักก็สดดีดีสดก่อนอยู่ในห้างอีกเด้ค่อยว่า นี่มีร้านนี้ร่วมโครงการ ข่อยยังบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งว่า มันไอ้ ยืนยันตัวตนได้ยังเขาเจ้ายืนยันได้ยังบ่ฮู้เนาะมื้อนี้วันที่16แล้วเนาะ สมัครไว้อยู่เด้จักว่าสิได้บ่ได้ เราชนะสวัสดิการแห่งรัฐนะจ๊ะคนละครึ่ง แต่ป้ายังไม่มีคนละครึ่งเลย <laughs> ยังไม่สำเร็จ เดี๋ยวนะจะเอาอะไรอีกไม่รู้อะ น่าจะพอแล้วนะซื้อ น่าจะพอแล้ว โอ้แตงโมลุง หมูก็สดสดพี่น้อง ปลาก็เยอะ วันก่อนเห็นปลาตัวเล็กตัวน้อย แต่วันก่อนอาม่าให้มาแล้วปลา ก็เลยไม่ต้องซื้อ ให้ทั้งปลาดุกให้ทั้งปลานิล จะซื้อกับข้าวเด้อทุกคนขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะจ๊ะ